เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Killer Ranger กันอีกเช่นเคยนะผม วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาช่า เพิ่มโอกาสโยกับเลนอีกครั้งกันนะผมว่า ซึ่ง ไอ ดี ที่ผมจะมาสุ่มในวันนี้ก็คือ ไอ ดี สอง นั่นเองนะผม ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่ เกือบจะเป็น ไอ ดี หลักของผมเลยก็ก็ว่าได้นะผมเพราะเป็น ไอ ดี ที่ผมใช้ไลน์อยู่ประจำนะ โอเคนะผม ไป ตอนนี้ก็มีตั๋ว อยู่ที่ห้าสิบตั๋วนั่นเองผม ซึ่งสามารถสุ่มเราสามารถสุ่มได้ทั้งหมดสิบรอบนะ อ่า เพราะว่ามันใช้แค่ห้าตัวนะผม ส่วนบี้เนี่ยผมจะไม่สุ่มนะผม เพราะผมจะดองไป รอบจันทรานะ สำหรับ ไอ ดี สอง นะ โอเค ถ้าไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะผม ไอ ดี นี่เนี่ยต้องการโยกับเลน ไอโยเนี่ยผมเฉยๆกับมันนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะ แต่เลนเนี่ยคือผมมองว่ามัน ค่อนข้างโกงมากๆนะ ถ้าผมได้เลนมาเนี่ย ผมจะเอามาแทนบอสจระเข้นะ เพราะว่าบอสจระเข้เนี่ย เอ่อ บอสจระเข้ผม ผมมันมีตัวแบบว่า damage น้ำผมมีแล้วไง เออ แล้วตัว buff พื้นที่ก็มีเอลิสแล้วด้วยนะผม แล้วตัวนี้มันก็ buff พื้นที่ด้วยนะ เออ เออ damage น้ำเนี่ย คือ damage น้ำของผมเนี่ย มันมีทั้งเอ่อชินจังกับ โทวะนะ เออ มีชินจังแค่ตัวเดียวพอนะ damage น้ำเนี่ย ตัว damage ไฟเดี๋ยวค่อยรอโคโลโบหน้านะผม อ่า แต่วันนี้ไอโคโลโบเนี่ยขอเป็นเลนนะ สำหรับ ไอ ดี สอง นะ ผมต้องการเลนมากๆเลยนะผม เพื่อเอามาเป็น combo อยู่เวลานะ โอเค ก่อนที่เราไม่สุ่มผมใช้สูตรเดิมไหม เราสุ่มไอ้ตู้นี้กันก่อนนะผม เราถ้าสมมุติเรา กดสุ่มเป็นตั๋วนะ เราจะกดสุ่มแค่รอบหนึ่งครั้งต่อรอบนะผม อันนี้ผมใช้สูตรของผมนะ คือถ้าแบบใครใช้ตามก็ ยังไม่ได้นี่อย่าว่าผมนะผม ผมใช้สูตรของผมไหม โอ้โหสองสามดาวไม่เกลือเลยนะ อุ้ย แต่ว่าดวงแย่มากๆเลยนะผม เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกหกรอบนะ โอ้โหกดว่าทำไม อันนี้ดวงเริ่มดีแล้วนะผม วันนี้ดวงแย่นะ โอ้โห ดวงแย่นะผม โอ้โห ไอ้ยะ ดวงเขาจะแย่ไหมเนี่ย โอ้สามดาวนี้คือแย่มากๆนะผม โอเคเดี๋ยวผมสุ่มไอ้นี่หนึ่งรอบแล้วกันนะ เผื่อมีหกดาวเจ็ดดาวนะ อุ้ย อันนี้คือดวงถือว่ากลางๆนะ ได้ห้าดาวมาสามสี่ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะผม รอบแรกนะ สี่ห้าหก เจ็ดโต้มไป เอาละครับจังหวะนี้จะได้เกิดหรือจะได้ โดนจีโจตัดตัดจีจะโดนตัดเกิดนะ ขึ้นอยู่กับตั๋วกระชาห้าสิบใบนะผม โอ้โห รอบแรกครับผม ฮันกะลาสีเดือนนะผม โอเค เดี๋ยวไปต่อที่รอบที่สองเลยนะ รอบสองกดเลยกันนะผมขี้เกียจยกเลิกนะ โอเค ต้องการโยต้องการเลนมากคือโยเอามาก็ได้นะผมเออผมก็ไม่อะไรนะ โอ้โห ตัวหนืดนะผมตัวนี้นะอาทิน่านี่ก็ถือว่าโอเคนะตัวหนืดนะผมแต่มันก็ ถึงสูงนี่เขาไม่ใช้แล้วนะเอออาทิน่าเนี่ยแต่เกียร์ต้องดีจริงนะนะผมมันถึงจะเล่นได้นะ มันสามารถคอมโบตัวอื่นได้นะครับผมตัวนี้นะ แต่ถ้าใช้จริงอ่ะอย่าเล่นดีกว่านะผมเอาจริงนะ แต่มันดีกว่าตัวเกลือ ตัวอื่นนะเออเพราะมันหนืดได้นะผม โอเคไปต่อเลยนะ สูตรปฏิหารเจ็ดครั้งแล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ไม่สูตรปฏิหารเจ็ดครั้งผมไม่รู้จะได้ได้ผลหรือเปล่านะหรือเปล่านะ แต่บางคนก็เปิดกันในเฟซได้ได้นะสูตรปฏิหารเจ็ดครั้งของพี่กรณ์นะ อุ้ย เอาเฮ้ยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนผมได้แล้ว โอเค โอเคบอสเคหลุดทีมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โบเลยเลนมาครับผม เอาละครับผมได้เลนแล้วนะ ทีสองผม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมไป อัพเลเวลให้มันก่อนนะ เอาเอาตัวเกลือย่อยไปแล้วแหละ ย่อยไปย่อยไป เฮ้ย เอาว่ะ ดีสองผมได้นะ เดี๋ยวผมว่าจะไปสุ่มดีหนึ่งอยู่นะผมตอนนี้ดีคือดีสองผมได้แล้ว เดี๋ยวผมว่าจะไปสุ่มดีหนึ่งอยู่นะ ถ้าดีหนึ่งได้นี่คือผม mission complete นะสำหรับไอดีหลักนะผมอ่า เพราะว่าผมต้องการแค่ เลนแค่สองไอดีนะเออไอดีอื่นผมเฉยๆกับมันนะ เพราะไอสองไอดีหลักเนี่ยคือเป็นไอดีที่ผมเล่นประจำนะส่วนไอดีอื่นเนี่ยคือผมเล่นบางครั้งไม่เล่นบางครั้งนะผมอ่า คือผมมีตั้งหกเจ็ดไอดีเนี่ยไม่แปลว่าผมจะเล่นทุกไอดีนะคือผมก็มีปล่อยไอดีบ้างครับผมอ่าถ้าลีกตกหรืออะไรเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะเพราะผมปล่อยลีกนะผม โอเค เราได้เลนมาแล้วนะ เฮ้ย เราได้มาในภายในสิบห้าตัวนะ เฮ้ย สุดปาฏิหาริย์เจ็ดครั้งมันได้ผลจริงว่ะ เฮ้ย บทจะออกก็ออกเลย อะไรครับเนี่ย แล้วออกเป็นร่างอันต้าด้วยนะผม คือผมไม่ต้องเสียกบ กบแดงเลยนะ เออ แล้วก็ไม่ได้กบดำด้วยนะผม <laughs> ไม่ได้กบดำเลยนะ โอเคนะผม โอเค ผมเริ่มคือมีกำลังใจสู้เล่นต่อแล้ว <laughs> ผมไม่เกลือแล้ว โอเค เออ ส่วนสลิปเป็ดนี่ที่ผมเก็บไว้เยอะนี่คือจะเอาไว้ทำพีร้อยนะผม อ่า ถ้าทำพีร้อยตอนไหนเดี๋ยวจะมาอัดคลิปทำพีร้อยอีกทีนะ สำหรับสลิปเป็ดนะผม โอเค ก็ไม่มีตัวที่อัพเลเวลแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะผม ก็เราก็มาสุ่ม ตอนนี้เราก็เหลือ สามสิบห้า ตัวนะ อ่า เราก็สุ่มไปทั้งหมด สาม รอบนะ ก็คือ สิบห้า ตัวได้เองครับผม เราก็ได้ลินมาเป็นล่านต้านะผมว่า ส่วนอีกสองรอบเนี่ยเราก็ได้ ได้อาทิตย์หน้าไม้นะผมได้ตัวหนึ่งนะ เป็นตัวคอมโบหนึ่งนะผม อ่า แล้วก็หันโตเกลือนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นคลิปของสุ่มกาชา ไอ ดี หนึ่งนะ อ่า ไอ ดี หนึ่งเนี่ยก็คือเป็น ไอ ดี ไอ ดี อดีตตำนานนะผม อ่า ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าสมมติว่าคลิปเนี้ยลงไปแล้วเนี่ย คลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็น ไอ ดี หนึ่งเลยก็ได้นะผม อ่า โอเคนะผม บ๊ายบายครับผม